ผัน
อ๋อ
คันมันบ่ให้น้ำมนต์มันก็เข้าน้ำของผัน
อ๋อ ครับ
คันมันให้ก็ได้ละ
ครับ ครับ ครับ
คันมันบ่ให้ก็คือบ่ให้
อ๋อ ครับ
จังซี่เนี่ย เขาว่าจังว่าเลขตัวนี้เฮาจังมั่นใจ
ครับ
ตัวนี้เฮาจังมั่นใจ
ครับ
ไอ้มีแต่ว่าล่างบนเท่านั้นล่ะ
ล่างบน ล่างบน
คันบ่บนก็เป็นเลขล่าง คันบ่เลขล่างเป็นเลขบน
สามนี่บ่ 3003 นี่บ่
330 นี่มันสิเป็นเลขสี่โต
มันสิเป็นเลขสี่โต อ๋อ
ไม่ใช่ที่ให้คิด ที่บอกให้รายการของมัน
ครับ ครับ ครับ
มันสิเป็นเลขสี่โต
มันสิเป็นเลขสี่โต คือเลข
เป็นเลขสี่โตคือว่า
30
03
03
บาดนี้มันสิเป็นล่างบน
มันสิซื้อล่างบนเลย
บาดนี้ล่าง
อ๋อ เอา มันก็เป็น 3003 ซื้อ
ก็ซื้อ
ล่างบน
ล่างบน
มันเป็นสี่โตติ
ก็เป็นสี่โต
เป็นสี่โตเนาะ
เออ